รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใช้เป็นเท่ากับออม เงินออมมั่นคง ออมกับธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบินและรายการ Update Thailand ครับเราเจอกันทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับเรายังอยู่กันที่จังหวัดนนทบุรี ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราพาคุณผู้ชมไปชมสวนเกษตรลัดดาวัน แล้วก็ทำลูกประคบสบู่พร้อมกับชมสวนเกษตรผสมผสาน เรียนรู้เรื่องผึ้งชันโรงกันแล้วนะครับ สัปดาห์นี้เอาใจสายมูครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่วัดตะเคียน วัดเก่าแก่ในจังหวัดนนทบุรีนะครับ วัดนี้สร้างมานานหลายร้อยปี ไปกราบสักการะหลวงปู่แย้ม ลอดโบสถ์ทำบุญ แล้วก็หาของกินอร่อยๆ ในตลาดน้ำวัดตะเคียนกันครับ
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับบินเข้ามาอยู่ในตลาดน้ำวัดตะเคียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าตลาดน้ำแห่งนี้นะครับนี่ที่ได้ชื่อว่าเป็นตลาดน้ำเพราะว่าอยู่ติดกับคลองบางคูเวียงเลยนะครับ ก็จะมีแม่ค้าส่วนหนึ่งเนี่ยยังขายของอยู่ในเรืออยู่เลยในน้ำอยู่เลยนะครับ นี่มองไปก็เป็นสเต๊ะนะหมูสเต๊ะก็มีนะครับผัดไทยก็มีกาแฟก็มียังขายอยู่ในเรือในน้ำเลย ที่สำคัญนะครับถัดขึ้นมาก็จะเป็นใกล้กับคลองบางคูเวียง ก็จะมีพ่อค้าแม่ขายเนี่ยนะครับนำเอาสินค้าที่เห็นตอนนี้ก็คือเป็นสินค้าทางการเกษตรนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไปถามมาแล้วนะครับ แม่ค้าบอกว่าปลูกกันเองนะครับ เป็นสินค้าที่อยู่กันในบ้านในชุมชนเนี่ยแหละครับนำมาขายในราคาย่อมเยาด้วยนะครับ ถัดจากนี้อีกโซนหนึ่งนะครับ ข้างบนก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ร้านค้าร้านอาหารมีที่นั่งเยอะแยะมากมายเลยสำหรับใครที่มาที่ตลาดน้ำแห่งนี้ก็สามารถมาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาตลาดน้ำที่ทั้งทีลองไปดูสิครับว่ามีอะไรน่าสนใจให้ผมได้ช็อปได้ชิมกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาที่นี่แล้วนะครับ ต้องอุดหนุนสินค้าของชุมชนที่นี่ ที่เห็นอยู่เขาบอกว่าเป็นกล้วยที่ปลูกเอง เป็นกล้วยสวนแท้ๆเลยนะครับ พอดูราคาแล้วก็ถูกมากมีทั้งกล้วยน้ำว้าเนี่ยฮะหวีใหญ่ๆแบบนี้นะครับ 25 30 ก็มีส่วนกล้วยหอมนะครับ หวีใหญ่มาก 70 บาทนะครับเขาบอกว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ย ผมชอบกินกล้วยน้ำว้าไงก็เลยถามกล้วยน้ำว้า อันนี้ประมาณสัก 2 วันก็สามารถที่จะทานได้แล้วนะครับ อันนี้ปลอดภัยเลยไหมครับป้า ปลอดภัยเลย ปลอดภัยไร้สารพิษแน่นอนนะครับคุณป้าบอก งั้นเอาไป ลองทานสัก1หวีครับป้าครับหวีหนึ่งครับ โอ้นี่นอกจากมีผักนี่มะดัน
จ้า
อันนี้ตะลิงปิงใช่ไหมฮะนี่เห็นไหมรู้จักหมดเลย
จ้า มะเขือ
มะเขือ <laughs> เห็นไหม
มะกรูด มะละกอ
ป้าบอกหมดทุกอย่าง
หัวปลี
อันนี้เอามาจากสวน
สวน
จากสวนเลย
แล้วก็ผักบุ้งเตยดอกไม้
ปลอดภัย นี่ ใบเตยก็มีนะครับ
จ้ามีสารพัด
มีขนมด้วย
ขนมไม่นั่นตะโก้
ตะโก้ของเจ้าไหน
เอาเหอะเจ้าไหนเจ้านี้ก็ได้เนี่ยตะโก้
อ๋อ อันนี้เหมือนขายหมดทั้งแผงเลยอะครับเอาหนึ่ง
เอาหนึ่งแล้วแอนใส่ถุง
อัน นี่ใจดีมากเลยครับมีการขายให้กับร้านข้างๆด้วยนะ
จ้ะ แล้วไม่รับไอ้ขนมเบื้องมันเหรอขนมเบื้องกับ้ตะไคร้นั่นน่ะข้าวต้ม
โอ ชอบกินตะโก้ครับ
โอ้ชอบกินตะโก้ แล้วทำไมไม่ชอบกินกล้วยมันกล้วยกินแล้วหุ่นดีนะ
ครับ ชอบ
ใช่
ซื้อมาแล้ว
ชอบ ใช่10 บาท
จริงๆเนี่ยซื้อมาแล้วนะฮะแต่นี่ป้าบอกว่าอยากขาย10 บาท
นี่10 บาท นี่ 10 บาทเลือกเอา
เราก็ไม่ชอบคนท้าต้องซื้อไปป้าเลือกให้เลยเอาวีนี้ก็ได้
นี่ เอานี่10 บาท
10 บาท 2 4 6 8 10 20 ลูก
นั่นแหละ ขอบคุณนะจ๊ะ
ลูกละ50 สตังค์
ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณครับ เนื่องจากตลาดน้ำวัดตะเคียนแห่งนี้นะครับใช้พื้นที่ของวัดตะเคียนในการตั้งตลาดน้ำนะครับดังนั้นถ้าใครไปเดินจับจ่ายใช้สอยกินอาหารอร่อยๆที่ตลาดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับบริเวณวัดก็คืออยู่ติดกันเลยอยู่สลับกันเลยระหว่างแผงขายของกับสถานที่ของวัดเนี่ยสามารถที่จะไปร่วมบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับอยู่รอบวัดเลยอย่างเช่นข้างหลังที่เห็นอยู่นี้นะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นการลอดใต้พระประธานนะครับของวัดแห่งนี้นะครับซึ่งทางเข้าไปเนี่ยสังเกตไหมครับจะเป็นรูปของเสือแต่ทางออกจะออกอีกด้านหนึ่งนะครับหลังจากลอดเสร็จแล้วเป็นรูปของมังกรนะครับดังนั้นถ้ามาแล้วใครอยากจะลอดเพื่อสะเดาะเคราะห์ให้กับตัวเองก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับที่ข้างหลังนี้เองครับ สบายอกสบายใจแล้วครับได้ลอดใต้ฐานพระนะครับข้างล่างนี้เพื่อสะเดาะเคราะห์นะครับ
ใช้เป็นเท่ากับออม เงินออมมั่นคง ออมกับธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวภายในจังหวัดนนทบุรี และถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ทางภูมิปัญญาอีกด้วยนะครับ ที่นี่คือบ้านโบราณ100ปี ริมคลองบางราวนกนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับจะบอกเล่าเรื่องราวของชุมชนคนนนทบุรี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปเรียนรู้กันเลยครับ
ตอนนี้บินก็เดินทางมาถึงบ้านร้อยปีริมคลองบางราวนกเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับก็ต้องคุยกับเจ้าของบ้านเลยมายืนอยู่ใส่เสื้อมาหล่อมากเลยสวัสดีครับพี่อู๊ด
สวัสดีครับ
ทราบว่าเสื้อนี้นี่ เป็นเสื้อของนนทบุรีเลย
ใช่ฮะคือเป็นลายประจำจังหวัดของนนทบุรีนะฮะคือตอนนี้ที่จังหวัดนนทบุรีเรามีศูนย์ทอผ้าเป็นการทอผ้าฝ้ายทอมือ
ฮะ อืม
ตั้งอยู่ที่วัดโคนอนมหาสวัสดิ์เป็นเอกลักษณ์ของนนทบุรีเลยนะก็จะเป็นลายหม้อน้ำวิจิตรแล้วก็ลายวิจิตรนนทรีและก็นนทรีธาราอันนี้คือลายนนทรีธาราสังเกตดีๆตรงนี้จะเป็นหม้อน้ำนะฮะพวกเนี้ยจะเป็นสายน้ำ
มี อ๋อ ครับเหมือนที่ใส่อยู่คืออะไรฮะ อืม อืม อืม
แล้วก็ที่สีส้มเนี่ยคือทำมาจากเปลือกต้นนนทรีที่คือขยอมมา
ครับ มาถึงเนี่ยนะครับเห็นเสื้อสะดุดตาแล้วเพิ่งรู้อีกนะครับว่านนทบุรีก็มีลายผ้าเป็นของตัวเองด้วยนะแล้วก็สวยงามมากนะครับทีนี้มาถึงบ้านร้อยปีเข้ามาแล้วก็สังเกตว่าเป็นบ้านที่แบบก็โอ้สมชื่อร้อยปีนะครับมีโครงสร้างต่างๆที่อาจจะเหมือนตั้งแต่ในอดีตอยากให้เล่าความเป็นมาหน่อยว่าบ้านร้อยปีเนี่ยเริ่มสร้างแต่สมัยไหนครับ
ใช่ฮะ ครับผม บ้านเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ประมาณปลายรัชกาลที่4นะสมัยคลองขุดมหาสวัสดิ์รัชกาลที่4ขุดคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยเพื่อที่จะไปไหว้พระปฐมเจดีย์แล้วก็คลองขุดมหาสวัสดิ์เนี่ยจะมีคลองอีก2คลองที่ขุดพร้อมกันก็คือทวีวัฒนานาราภิรมย์
ปลาย ครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นคลองที่เชื่อมกันตอนนั้นสมัยฝรั่งอ่ะเอาพวกน้ำตาลพวกอะไรไปค้าขายนะฮะแล้วก็จะเป็นคลองที่เชื่อมกับแม่น้ำท่าจีนที่จะไปออกทางปากอ่าวด้วยฮะการคมนาคมของเราจะใช้เรือตลอดเพราะก็คือมันสามารถไปได้ทุกคลองเลยนะฮะ
อืม ครับ ทีนี้ทำให้เราเอาจุดเด่นของความเก่าแก่ของบ้านหลังนี้ครับบ้านร้อยปีแล้วก็ชุมชนที่มีวัฒนธรรมมีประเพณีมาอย่างยาวนานเนี่ยมารวมกลุ่มกันเป็นการท่องเที่ยวของชุมชนที่นี่
เรื่องการท่องเที่ยวเราเริ่มมาจากในชุมชนของเราอ่ะมีของดีเยอะมีป่าชุมชนทั้งอาหารหวานคาวเราก็เลยมารวมกลุ่มกันกว่าจะตกผลึกนี่ก็นานนะหลายปี
ครับ มาถึงนี่แล้วเดี๋ยวอยากให้พี่อุ๊ดลองพาไปชมข้างในหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
นะครับว่าบ้านร้อยปีเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วมาที่นี่เนี่ยจะได้ทำกิจกรรมอะไร
งั้นเชิญชมเลยครับ
งั้นเดี๋ยวไปที่บ้านร้อยปีข้างในกันครับ
เชิญครับ
นี่ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาภายในบ้านร้อยปีแล้วนะครับพี่อุ๊ดพอเข้ามาเนี่ยสังเกตเห็นว่าพื้นไม้เป็นกระดานนี่ใช้ไม้อะไรทำ
อันนี้เป็นไม้สักนะฮะเมื่อก่อนนี้สมัยนั้นนะเขาจะล่องเรือมาขายตอนนั้นแม่เขาซื้อไว้
โอ้
40,000 บาท84 แผ่นถ้าตอนนี้ก็หลายตังค์เมื่อประมาณ40 กว่าปีที่แล้วฮะ
อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยตั้งแต่นั้นมา
ยังฮะยังฮะ
ก็ถือว่าแข็งแรงมาก
ครับผม
นะครับทีนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่ภายในบ้านนี่ก็เป็นลักษณะประตูนี่อันนี้อ้าวนี่อะไรฮะประตูเป็นบานเล็กด้วยเหรอ
เขา ฮะเขาเรียกประตูเขาเรียกว่าบานกระทุงนะมันสามารถเปิดออกได้เหมือนกับว่าเวลาพอมีใครมาเรียกเราอะเราไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องเปิดประตู
เปิดไปประจันหน้ากับเขาเรา
ใช่แอบมองอยู่ได้
ใช่ใช่
แง้มออกมาอย่างนี้ใครนะ
แล้วเดี๋ยวถ้าขึ้นไปบนบ้านเนี่ยถ้าไปดูทางหน้าต่างมันก็จะเป็นบานกระทุงด้วย
เป็นภูมิปัญญานะครับนี่เห็นไหมเข้ามาก็แปลกตั้งแต่ประตูแล้วนะครับแล้วก็ยังใช้จนถึงปัจจุบันนี้
นะ ช่างโบราณเนี่ยเขาจะไม่ใช้ตะปูนะเขาใช้หมันเป็นไม้เนี่ยตอกด้วยหมันนะจะไม่มีประตูไม่
นะ คือเจาะรูไปแล้วก็เอา ตอกด้วยไม้
ใช่ใช่อะ
เอาเดี๋ยวเราก็จะได้เปิดเข้าไปข้างในไปดูกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับว่าข้างในเนี่ยบรรยากาศของบ้านร้อยปีจะมีอะไรบ้างนะครับ
เชิญนะครับ
เชิญพี่อุ๊ดนำไปเลย
ครับผม
นี่พี่อุ๊ดก็พาบินขึ้นมาบนบ้านร้อยปีแล้วนะครับเดินเข้ามารู้เลยว่าเป็นบ้านร้อยปีเพราะว่าก็จะมีความยวบยับนิดนึง
ใช่ฮะมัน
ครับ
คือถ้าบ้านไม้มันก็จะเป็นแบบเนี้ย
แต่ก็ดีเหมือนกันนะใครขึ้นมาจะได้รู้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ครับพอเข้ามาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยเขาจะทำแบบโล่งๆแล้วก็กว้างมากเลยนะครับเป็นโถงใหญ่แล้วก็เหมือนจะมีห้องนอนนะครับแล้วก็มีสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะครับซึ่งดูแล้วอายุอานามนี่ไม่น้อยเลย
ฮะ สังเกตได้คือจากตระกูลช่างนะฮะถ้าดูดีๆมันจะเป็นสอเสือกับชอช้างนะฮะอันนั้นคือจะเป็นศิลป์ช่างชุนกับสงวนช่างชุนตาทวดก็จะแกะสลักเป็นชื่อของเขาไว้อีกข้างหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นตาเขาจะแกะสลักเป็นปีนักษัตริย์ของลูกเอาไว้คือลูกเกิดปีไหนก็จะแกะสลักเป็นปีเกิดของลูกเอาไว้
สอเสือคือ เหมือนที่เห็นก็คือปีไก่ปีระกา
ใช่ฮะ และใช่ครับ
อีกด้านหนึ่งด้านนู้นเป็นม้าก็เป็นปี
เป็น มา ฮะ มามีฮะ
มาเมียครับ
แล้วทางด้านนู้นก็จะเป็นแบบเครื่องมือช่างต่างๆเครื่องมือช่าง10หมู่ฮะ
อ๋อมีอะไรบ้างนะเห็นชัดเลยเป็นเลื่อยนะอันนี้เป็นขวานตรงกลางเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ
ฮะ ขวาน เขาเรียกไม้ฉากนะฮะ
ไม้ฉากใช่ใช่ไม้ฉากครับ
อันนี้พระวิษณุ
พระวิษณุเทพแห่งผู้สร้าง
เทพช่างฮะและอันนี้ก็เป็นพวกภูกันคกบดยาพวกดินสอพวกลูกดิ่งพวกอะไรแบบนั้นเมื่อก่อนเนี่ยทางนี้ฮะ
ภูกัน ใช่ดินสอมียางลบด้วยนะ
อันนี้คือมันเป็นเครื่องมือช่าง10หมู่ฮะ
นอกจากนี้นี่มาดูตรงนี้ครับคุณผู้ชม ตามมุมต่างๆนะครับของบ้านเนี่ยก็จะเห็นเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็มีนะครับมีนาฬิกาโบราณนะครับมีของใช้ต่างๆและที่สำคัญมีคำอธิบายและมี QR code ด้วย
ฮะ
อันนี้ถ้าเราสแกนไปปุ๊บเนี่ยมันก็คือจะเห็น นี่ก็จะเป็นบ้านโบราณแล้วก็เป็นจุดนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งแล้วมีคำอธิบายทำจากไม้สักสืบทอดมาตั้งแต่สมัยคุณยายทวดแต่งงานมีอายุมากกว่า100ปีนะครับโอ้ต้องบอกว่าเข้ามาในบ้านก็ได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาเรื่องราวของบ้านร้อยปีเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะครับมาเห็นประวัติความเป็นมามาเห็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับภายในบ้านใครที่อยากจะชมแบบบินก็สามารถมาได้เลยนะครับแต่กิจกรรมที่นี่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้
ถ้าใครมาที่บ้านร้อยปีนี้แล้วก็จะมีการพับกุหลาบจากใบเตยแล้วก็ทำพวงมโหตรจากป่าชุมชนที่อยู่ในชุมชนนี้
โอ้ โอ้ งั้นเดี๋ยวเราจะได้ไปลองเรียนรู้แล้วครับมาทั้งทีลองมาทำประดิษฐ์ฝีมือของตัวเองดูสิครับว่าจะสามารถที่จะพอเป็นหน้าเป็นตาให้กับทางรายการได้หรือเปล่านะ <laughs> งั้นเดี๋ยวให้พี่อุ๊ดนำไปเลยครับ
งั้นเชิญเลยครับ
โอเคครับ ใครที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ นอกจากได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วนะครับ เรายังได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนที่นี่ด้วยใช่ไหมครับพี่สุอย่างที่เห็นอยู่นี้
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าสามารถที่จะนำเอาวัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่มาพับเป็นดอกกุหลาบ
ใช่ค่ะ ดอกกุหลาบใบเตย
เป็น ดอกกุหลาบใบเตย แต่ที่เราเห็นนะครับมันไม่ใช่แบบว่าทำเฉพาะพับดอกกุหลาบอย่างเดียวนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีอยู่หลากหลายผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะ
มันต่อยอดได้ทำเป็นกระเช้าแล้วก็ทำ
นี่ ต่อยอดได้ นี่ครับหยิบให้บินดูหน่อยโอ้โหนี่
นี่กระเช้า
ผู้ชมมีทั้งดอกกุหลาบใบเตยแล้วทำไมมันหนักขนาดนี้เนี่ย
ใช่ มันมีลูกมะกรูดอยู่ข้างใน
โอ้ทำไมต้องใส่มะกรูดด้วยฮะ
เพราะว่าเพิ่มความหอมไม่ว่า ใช้ไว้ในรถในห้องนอนในห้องน้ำหรือว่าในบ้านเราค่ะ
อ๋อ ในบ้านช่วยดับกลิ่นว่างั้นเถอะเราซื้อไปแล้วได้อยู่ได้สักกี่วันนะเนี่ย
ใช่ ใช่ เป็นเดือนเลยค่ะ
เป็นเดือนเลยใช่ไหมโอ้
ใช่ถ้ามันแห้งมันก็ยังสวยแบบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็จากเป็นสับปะรด
อันนี้แบบไหน
สับปะรด
อันนี้เห็นไหมไม่ใช่ดอกกุหลาบอย่างเดียวแล้วนะมีสับปะรดด้วยสับปะรดยังแก่อยู่แล้วเขียวเขียว
อันนี้ก็
นี่เกือบกินได้แล้วครับนี่จะสุกแล้ว
อันนี้กินได้
อันนี้เริ่มกินได้แล้ว แล้ว มีกลิ่นมะกรูดข้างในด้วยอ๋อ
มะกรูดอันนี้ก็มะกรูดอยู่ข้างใน
ครับ
อันนี้เป็นเหมือนแกกันสักอย่าง
อันนี้จะเอาไปบูชาพระก็ยังได้อยู่นะเนี่ย
ได้เลยได้หมดเลย
มันเหมือนเป็นพานพุ่มเลยคุณผู้ชมดูดิโอ้นี่มีพวงมาลัยด้วย
ใช่ พวงมาลัย
นี่ คุณผู้ชม
<laughs>
เวลาไปร้องเพลงไหนก็เนี่ยรับพวงมาลัยมะกรูดนะ
ใช่
หอมชื่นใจนะครับอันนี้เราปกติทำกันไปแล้วแล้วเอาไปที่ไหนครับไปขายที่ไหนกัน
ที่ตลาด แล้วก็คนสั่ง
ราคายังไง ถ้าแบบ
อัน
เบสิกก่อน
เบสิกอันนี้คือเป็นดอกเดียวมันก็จะไม่มีราคา
นี่ อันนี้แจกฟรีแถมเลย
เราต้องแจกฟรีและอันนี้ประกอบเป็นกำก็จะได้
อ๋อ กำละ
20 บาท
อุ้ยนี่ทำตั้งนานเนี่ยได้20 บาท
อันนี้20แต่อันนั้นจะเป็น50 ค่ะ
ถูกมาก
ที่เป็นกระเช้าอ่ะ50 บาท
เป็นกระเช้า50นะซึ่งข้างในกระเช้าเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะใบเตยอย่างเดียวนะครับมีมะกรูดอะไรพร้อมเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ทำยากไหมมี
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากหรอ
มันอยู่ที่
ความตั้งใจ
ความตั้งใจ
หน้าตาดีเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
<laughs> หน้าตาไม่ดีแต่ทำได้
โอ้งั้นผมทำ หน้าตาไม่ดีทำได้อ๋อแต่ถ้าหน้าตาดีทำได้ไหมฮะ
ไม่เกี่ยวกับหน้าตาค่ะ ก็ได้ค่ะ
งั้นผมต้องทำนะสอนอะไรดีวันนี้เอาวันที่ยากที่สุดได้ไหมฮะ
ค่ะ พับ อันนี้พับตรงนี้ก่อนดีกว่า
นี่แหละยากสุดแล้วนี่ก็เลือกใบเตยมาจะด่างก็ได้หรือว่าจะสีเขียวก็ได้
แล้วก็พับ
อ๋อคนละทางแล้ว แค่เริ่มก็ผิดแล้วนะ
ใช่พับมา
อ๋อข้างล่างมาครึ่งหนึ่ง
ใช่ ม้วนค่ะม้วนจากซ้ายมาขวาประมาณ3 รอบ
ฟับ
ค่ะถูกต้องค่ะนั่นแหละค่ะ
เหมือนเราพับไปเรื่อยๆไหมฮะ
ใช่ค่ะพับไปเรื่อยๆอันนี้จะเป็น
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อันนี้ดอกตูมดอกตูม
เอาดอกตูม
อันนี้ดอกบาน
นี่คือการพับกุหลาบใบเตยครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับเห็นไหมเนี่ยพี่สุพยายามแก้เกมให้ว่าอันนี้คือดอกตูมอันนี้คือ
ดอกบาน
ดอกบานนะครับอันนี้ครั้งแรกนะนี่ถ้านั่งทำทั้งวันเนี่ยอาจจะสวยขึ้นก็ได้ครับตอนแรกเนี่ยเป็นตูมเยอะอันนี้เริ่มบานขึ้นมาแล้วนะครับแต่ถ้าอยากบานแบบสวยๆแบบ
ค่ะ
ของพี่สุทำนี่นะครับก็คงจะต้องมาฝึกกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมยามว่างได้ด้วยแล้วก็ขายได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นการออกกำลังกายด้วย
ฝึกสมาธินะดังนั้นถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะมาฝึกได้นะครับกับทางชุมชนกับปราชญ์ชุมชนกับพี่สุก็ได้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ที่
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ พี่อู๊ด
พี่อู๊ดนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่สุมากๆเลยนะครับเพราะเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่รออยู่ให้บินได้ลองฝีมือนั่นคืออะไรครับพี่สุ
ค่ะ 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 การทำตัดพวงมโหรี
พวงมโหดจะโหดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนั่งข้างๆผมนะเดี๋ยวต้องไปลองทำดูนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปทำพวงมโหดกันต่อ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่บินได้โชว์ฝีมือการพับดอกกุหลาบด้วยใบเตยมาแล้วเนี่ยนะครับทีนี้มาอีกหนึ่งฐานหนึ่งนะครับที่ได้เรียนรู้วันนี้ก็คือการทำพวงมโหดนะครับนี่ต้อง
ครับ
ถามพี่ปูเลยต้องถามนิดนึงให้เป็นความรู้ให้กับบินและคุณผู้ชมพวงมโหดเนี่ยคืออะไรครับ
พวงมโหตรก็คือสัญลักษณ์ในการโชว์ให้รู้ว่าบ้านไหนที่มีงาน ก็จะแขวนพวกนี้เช่นงานวัดงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่สมัยก่อนนี้ก็จะใช้พวงระยะพอนั้นเข้าก็แปลงจากพวงระยะก็จะเป็นพวงมโหตร
ครับ พวงมโหด
ที่มันมีสีสัน
เป็นการบอกว่าบ้านนี้กำลังจะมีงานแล้วนะครับ
ใช่ครับ
วิธีการทำเนี่ยมันยากไหมครับ
ไม่ยากง่ายครับ
ง่ายนะ
ครับ
ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
มีอุปกรณ์คือกระดาษว่าว
กระดาษว่าวหลากหลายสี
ครับ กระดาษหลายสีแล้วก็กาว TOA
กาว
กรรไกร
กรรไกรต้องมี
นะครับ เศษกระดาษที่เหลือใช้แล้วก็เชือกแล้วก็สีเมจิกในการวาด
ครับ สีเมจิกในการวาด
ครับแล้วก็ตัวกล่อง เชือก
ขั้นตอนแรกคือเราจะต้องมาพับก่อน
เราจะต้องหากระดาษสีเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับ
เราก็จะพับเป็นสามเหลี่ยมก่อนพับครั้งที่2จากมุมนี้พับที่2เสร็จแล้วก็พับที่3กลับหลัง
กลับหลัง
นะครับแล้วก็พับครึ่ง
กลับครึ่ง
ให้ปลายตรงนี้เป็นยอดแหลมเรียบให้เรียบ
โอเค รีเทเรียบครับ
นะ ครับพอจากนั้นก็ พับเพื่อตัดพอเสร็จแล้วนะครับจากการพับครั้งที่3พับเป็นการพับครั้ง4จากมุมนี้มาหามุมนี้ให้ตรงนี้เป็นปลายแหลม นะครับ
มุมนี้มามุมนี้ให้ตรงนี้ปลายแหลมโอเคครับนี่
ใช่ครับ เป็นลักษณะนี้ครับ
เหมือนกันแล้วครับ
พอเราได้ตัวนี้มาปั๊บเนี่ยทีนี้ขั้นตอนคือการวาดลาย
แล้วในที่สุดเราก็ได้พวง มาโหดเป็นของตัวเองแล้วนี่
สวยครับ
สวยไหมครับอาจารย์
สวยสวยครับ
นี่นะอาจารย์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับต้องบอกว่าไม่ยากแต่อาจจะต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับสำหรับฐานนี้นะครับซึ่งอันนี้เราทำเสร็จปุ๊บก็สามารถเอากลับบ้านได้เลยไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาไปประดับไว้ที่บ้านนะครับเพื่อสวยๆเหมือนกับบ้านพี่อูนเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณ
ครับ
พี่ปูเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มาสอนวิธีทำพวงมาโหดครับเดี๋ยวเราจะไปที่กิจกรรมต่อไปเขาบอกมาที่นี่เนี่ยควรจะล่องเรือสักหน่อยนะครับเพราะที่นี่โอ้โหบรรยากาศเนี่ยจะดีมากนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ
ครับขอบคุณครับ
และสำหรับประสบการณ์ของการมาเที่ยวบ้าน100 ปีของบินในวันนี้นะครับต้องบอกว่าได้ประสบการณ์เยอะมากๆเลยนะครับตั้งแต่มาฟังประวัติของบ้านหลังนี้นะครับต้องบอกว่ามีอายุกว่า100 ปีที่สำคัญยังได้ฝึกมาร่วมกับปราชญ์ในชุมชนนะครับทำกิจกรรมต่างๆดังนั้นถ้าใครนะครับอยากจะมีประสบการณ์ดีๆแบบบินแบบนี้นะครับสามารถที่จะมาได้เลยนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาได้รับรางวัลการันตีมาหลายรางวัลแล้วก็จะได้มาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้นะครับพายเรือล่องคลองนะครับแล้วก็ดูธรรมชาตินะครับเอาละวันนี้เวลาหมดแล้วครับ เรือกำลังพาบินออกไปสู่แม่น้ำใหญ่แล้วนะคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่กับ Update Thailand ว่าจะมีเรื่องราวดีๆที่ไหนนะครับมาติดตามชมกันในสัปดาห์หน้าแต่วันนี้ขอตัวพายเรือก่อนนะครับเรือกำลังล่องแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย